ความสุขมันไม่ได้ยากนี่หว่า แล้วมันก็คือความสุขจากการให้ เรายังจำรอยยิ้มเด็กๆในวันนั้นได้เลย เราเราแบบเรารู้สึกว่าเขามีความสุขมากอะ
สุขสำหรับน้องๆเนี่ยก็คือแบบเราได้เห็นวันที่เราเอาของไปให้แล้วล่ะแต่วันสุขที่แบบอยู่กับเราตลอดผมว่ามันคือความสุขเล็กๆน้อยๆที่แบบอย่างน้อยมันได้รีมายตัวเราว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะการที่เราจะสร้างความสุขให้คนหนึ่งคนมันมันไม่ได้แปลว่าเราต้องมีเงินเท่าไหร่
แล้วมันเป็นสุขแบบมันไม่ได้หายไปด้วยนะ เชื่อว่าทุกวันนี้นุ่นผ่านร้านโดนัทอะแม่งไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยอะทุกครั้งที่ผ่านร้านโดนัทแม่งจะยิ้มเว้ย
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามเนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณเสิร์ฟหรือว่าคุณทำแล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้าจบแต่วันนี้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามมันมีคุณค่ามากกว่านั้นมันสามารถส่งต่อความสุขหรือว่าเงินทุกบาทของนายอ้วนเนี่ยมันสามารถส่งต่อความสุขหรือว่าไปสร้าง สิ่งดีๆให้คนอื่นได้อีก แล้วช่วงนั้นแบบงานเยอะมากบทแบบนึกไอเดียใหม่ๆไม่ออกเลยก็เลยขับรถตั้งแต่กรุงเทพเลยขึ้นไปเชียงรายพอเสร็จจากเชียงรายเราก็ตีเข้าเชียงใหม่เพราะมีนัดกับนุ่นพอดีเลยว่าเราจะไปเที่ยวที่เชียงใหม่ต่อนะผมก็เลยมาเจอนุ่นที่เชียงใหม่แล้วนุ่นก็ไปจองรีสอร์ทที่แม่แตงแต่ก่อนจะเข้าแม่แตงเนี่ยมันจะมีปตทอันสุดท้ายแล้วก่อนจะเข้าเหมือนเราไปม่อนแจ่มครับมีปตทอันสุดท้าย เราก็เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนแวะเสบียงซื้อเสบียงก่อนเพื่อเราจะขึ้นเขา พอเราแวะปตทเสร็จเนี่ยระหว่างที่เราจอดรถเนี่ยเราก็จะเห็นเด็กนักเรียนเต็มเซเว่นเลย นะครับเราก็เลยแบบพอเราเข้าไปในเซเว่นเรารู้สึกได้อย่างหนึ่งเลยเออเซเว่นนี้แม่งมีน้องๆเข้ามาเนี่ยทุกคนถือแบงค์ยี่สิบอ่ะ แล้วบางคนเข้าไปซื้อของเนี่ยแบบได้ขนมมาถุงนึงได้น้ำมาแก้วนึงเดินออกมาแบบยิ้มดีใจมากผมแบบเชื่อแบบวันนั้นผมอ่ะจะเดินเข้าห้องน้ำนะแต่เดินกลับมาเซเว่นประมาณหกรอบเดินไปห้องน้ำเดินกลับมาเซเว่นเดินไปห้องน้ำจนรอบสุดท้ายรอบที่เจ็ดผมก็เลยเดินไปหาอาจารย์อาจารย์ครับผมขออนุญาตเลี้ยงโดนัทน้องเนี่ยได้ไหมอาจารย์บอกได้ ได้เสร็จก็เลยเนี่ยสั่งพนักงานแบบ แล้วอาจารย์ก็บอกเนี่ยรู้ไหมว่าการมาเซเว่นของน้องเนี่ยมันคือการ สิ่งที่ดีที่สุดในรอบปีคือในหนึ่งปีเนี่ยเขาจะเฝ้ารอให้คนพามาเซเว่นเนี่ยครับเราเห็นรอยยิ้มเห็นความสุขเห็นแต่ละคนเดินออกมาจากเซเว่นแล้วแบบเออแล้วก็แบบ happy ไปกับน้องจนแบบเรารู้สึกเออว่ามันจริงๆความสุขเราไม่ต้องไปหาไกลอ่ะมันอยู่ใกล้ๆแบบนี้แหละแค่เราแบบใส่ใจกับมันแค่นั้นเอง
แล้วเราก็เอาโดนัทไปกับเด็กๆนะไปส่งเขาขึ้นรถรถสองแถวเพื่อกลับโรงเรียน
ใช่
นะคะแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับเด็กๆถ่ายรูปกับคุณครูแต่ว่าพอก่อนจะกลับอะค่ะเราก็ไม่ได้ไม่ได้ถามชื่อโรงเรียน
เออไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะอืม
ตอนนั้นอิ่มอิ่มใจ <laughs> มาเลยนั่ง search หาอะไรนะ
โรงเรียน
ตอนนั้นเราไม่รู้จะ search จากอะไรครับเราก็เลย search จากโรงเรียนในแม่แตงก่อนแล้วดูรูปภาพ แล้วก็เอารูปภาพที่เราถ่ายกับน้องมา match กันว่าเสื้อแบบนี้คือโรงเรียนไหน สุดท้ายเราจะมาเจอว่าเป็นโรงเรียนบ้านปางกว้างซึ่งลงมาจากเขาลงมาจากเขาประมาณโลสองโลครับทางออกก็เจอเลยแล้วก็เลยตอนลงตอนลงมาเราก็เลยแวะไปก่อนแวะไปที่โรงเรียน แล้วก็ได้คุยกับผอ.ได้คุยได้เจอน้องๆกลุ่มเดิมเนี่ยครับผอ.ก็ตามหาเหมือนกันว่าอยากรู้เหมือนกันว่าใครแบบใจดีซื้อโดนัทให้น้องๆแต่มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับ โรงเรียนแบบนี้มาก
แล้วเราก็เชื่อว่าไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้
ใช่
มันโลกคงต้องต้องเหวี่ยงอะไรบางอย่างที่ทำให้นายอ้วนกับโรงเรียนนี้ได้เจอกัน
ปัจจุบันโรงเรียนบ้านปางกว้างเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครู และก็บุคลากรทางการศึกษาเนี่ยจำนวน เจ็ด ท่านนะครับ การจัดการศึกษาเนี่ยสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กนะครับที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราไม่ได้เกี่ยงนะครับว่าเด็กของเราเนี่ยได้มาจากไหนนะครับ ฐานะครอบครัวเป็นยังไง แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจัดการศึกษาเนี่ยก็คือให้โอกาสความเสมอภาคนะครับ เป็นนโยบายของรัฐบาลที่เราให้การสนับสนุน เราให้โอกาสนะครับของเด็กๆ ได้มีโอกาสได้รับการศึกษาเป็นพื้นฐาน ได้รับโอกาสในการพัฒนาทักษะชีวิต และก็ทักษะอาชีพนะครับ เพื่อเตรียมตัวนะครับให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติสืบต่อไปครับ ในโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ มีข้อจำกัดในเรื่องหลาย ๆ ด้านนะครับ แต่ข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของงบประมาณ มีแค่งบเดียวคืองบปรับปรุงนะครับ โดยที่มีหลาย ๆ โรงเรียนก็มีการที่ต้องจัดลำดับความสำคัญในการที่จะพัฒนา ในเรื่องของอาคารสถานที่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมให้นักเรียนเนี่ยเกิดความปลอดภัย แล้วก็มีความพร้อมในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของวัสดุอุปกรณ์วิชาการ ทางโรงเรียนก็มีความต้องการนะครับที่จะหาผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ เข้ามาปรับปรุงเรื่องของอาคารสถานที่ห้องน้ำห้องส้วม ในเรื่องของอาคารเครื่องเล่นที่เราจะต้องการให้นักเรียนอยู่ แล้วก็ปรับปรุงห้องปฏิบัติการต่างๆ ที่ให้นักเรียนได้มีการส่งเสริม แล้วก็ห้องของการฝึกอาชีพ ตอนนี้โรงเรียนเราส่งเสริมในเรื่องของฝึกอาชีพให้นักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านปางกว้างค่ะ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราคิดโครงการ Smile Again นายอ้วนปันสุขเพื่อทุกรอยยิ้มนะคะ เราคิดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อมอบความสุขให้กับทุกคนนะคะ เราอยากให้เป็นหนึ่งพลังบวกเล็กๆนะคะ ที่ทำให้สังคมตระหนักถึงเรื่องของการให้ค่ะ และที่โรงเรียนนี้นะคะ บ้านปางกว้างเป็นที่แรกที่นายอ้วนเริ่มทำโครงการ Smile Again ค่ะ วันนี้เราจะมาส่งมอบความสุขรอยยิ้มให้กับเด็กๆ
แล้ว
เพราะเราเชื่อว่ารอยยิ้มคือสัญลักษณ์ของความสุขค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เด็กๆจะยิ้มกว้างแบบนี้สักกี่คนกัน หรือว่าทั้งโรงเรียนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันข้างในครับ
กับโครงการ
Smile Again
Smile Again นายอ้วนชวนปันสุขเพื่อทุกรอยยิ้ม
นายอ้วนชวนปันสุขเพื่อทุกรอยยิ้ม
วันนี้สิ่งที่เรานำมามีของเล่น มีเสื้อผ้า มีอุปกรณ์การเรียน มีคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีเครื่องเขียนต่างๆ สมุดหนังสือ เรียกว่าครบมากๆ
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนบ้านปางกว้างครับ เรามาโครงการอะไรกัน
Smile Again นายอ้วนชวนปันสุขเพื่อทุกรอยยิ้ม
ดิฉันเป็นตัวแทนของคณะครูโรงเรียนบ้านปางกว้างนะคะวันนี้ก็ได้มากล่าวต้อนรับนะคะ ทุกท่านที่ได้เดินทางมาทั้งจากทางกรุงเทพเชียงใหม่ด้วยต่างจังหวัดด้วยนะคะ มามอบของให้เด็กๆในวันนี้ เด็กๆตื่นเต้นดีใจกันมากนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ในลำดับต่อไปนะคะกราบเรียนเชิญท่านผอนะคะนายวิธานบุญญานะคะ กล่าวต้อนรับคณะนายอ้วนปันสุขส่งรอยยิ้มให้น้องค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ในนามของโรงเรียนวัดปางกว้างนะครับ คณะครูนักเรียนและก็ผู้ปกครองตลอดจนชุมชนนะครับ ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ร้านนายอ้วนเย็นตาโฟนะครับ และคณะและก็ผู้มีจิตศรัทธาต่างๆนะครับ ได้มาเล็งเห็นนะครับ ถึงโอกาสที่จะมาสนับสนุนให้น้องๆนะครับ ได้ส่งเสริมการเรียนรู้ แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องๆได้ดีขึ้น เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กๆทุกคนมีกำลังใจ และมีความตั้งใจที่จะศึกษาเล่าเรียนให้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเขายังเห็นว่าสังคมนี้นะครับ ยังมีผู้ใหญ่ใจดีที่จะคอยดูแลพวกเขานะครับ ทางโรงเรียนก็ส่งเสริมให้เขาเป็นคนดีนะครับ คนเก่ง แล้วก็มีคุณธรรมนะครับ เพื่อจะให้ส่งเสริมให้คุณภาพของชีวิตของพวกเขาเนี่ยดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ชุมชนมีคุณภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ทำให้สังคมไทยมีคุณภาพที่ดีขึ้นครับผม
การให้ที่มันมีค่าแล้วมันดีมากๆ คือการให้ที่เรา ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน เราอยากให้จากใจแล้วเราก็อยากเห็นน้องๆได้เติบโตไปเป็นแบบคนดี เติบโตไปเป็นสิ่งที่เขาฝันไว้ในสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ แค่นั้นเองที่นายอ้วนเราอยากเห็น ที่โรงเรียนนี้นะคะ นอกจากจะมีเรื่องของการเรียนแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีกิจกรรมเยอะมากๆค่ะ ด้านหลังเรานะคะก็เป็นฟุตบอลนะคะนำทีมโดยพี่กิตนะคะเฮียกิตนั่นเองก็นำทีมเด็กๆเล่นบอลอยู่นะคะ
เป็นไงบ้างวันนี้
อ่า
สนุกครับ แล้วก็ได้
ออกกำลังกาย
เล่นกับเด็กๆครับสนุกดีครับแล้วก็ เป็นสิ่งที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำครับ
ตรงนี้เป็นสนามเปตองนะคะ แล้วเรายังมีสนามวอลเลย์บอลอยู่ด้านหลังด้วย ก็ดีใจนะคะที่เห็นโรงเรียนนี้นะคะ เก่งทางด้านการเรียน เก่งทางด้านกีฬาด้วย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งโรงเรียนคุณภาพเลยของอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะลองเล่นเปตองนะคะ กับน้องๆแล้วก็อาจารย์นะคะ นี่เป็นการเล่นเปตองครั้งแรกของนุ่นเลย ไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกับครั้งแรก
อืม
โอ้โห มุ่งมั่น อุ้ย เฮ้ยเขามีท่าด้วยว่ะ
ฮึบ นี่ย่อย่อ
ได้หนึ่งได้หนึ่ง เราเราต้องตีเขาให้เขาออกจาก อ๋อ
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 มันเป็นเช่นนี้
เมื่อกี้นะคะเราได้ทำกิจกรรมกับน้องๆแล้วนะคะ ที่สนามเด็กเล่นนะคะ ต่อมานะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะสำหรับนายอ้วนนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของพักกลางวัน เดี๋ยวเรามาทานข้าวพร้อมกับน้องๆด้วย แล้วเราก็มีเตรียมอาหารกลางวันให้กับน้องๆด้วยนะคะ รู้สึกดีมากเลยอะแล้วก็ ไม่รู้สิวันนี้มัน มันมันอิ่มใจเนอะแล้วมันก็แบบจนมันล้นออกมา มันเป็นความสุขที่แบบรู้ว่ามันเงินก็ซื้อไม่ได้ มันคือความสุขที่เราได้เห็นรอยยิ้มเด็กๆ มันคือความสุขที่เกิดจากการให้ นั่นแหละ แล้วก็เป็นความสุขที่นุ่นว่ามันประเมินค่าไม่ได้ แล้วมันก็คงจะอยู่ในใจเราตลอดไป อืมก็ดีใจที่วันนี้ได้มานะคะ ที่โรงเรียนนี้นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าน้องๆเนี่ยทานอาหารไม่หมดแม่ครัวนะคะ เขาจะทำการแจกถุงแน่ ให้เอาอาหารเนี้ยกลับไปกินที่บ้านนะคะ Waste Zero สุดยอดไปเลยโรงเรียนนี้ อืม
เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปิดปิดน้ำของน้องกัน อ้าวปิดน้ำทำไงปิดน้ำ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยมันเปล่า ยังมีอยู่อ่าวนอีกรอบหนึ่ง <laughs> โครงการเนี่ยครับมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยมันแบบ เท่าไหร่นะเดือนกว่าๆ
ใช่ปึ๊บปึ๊บแป๊บเดียว
ใช่ คือเราก็รู้สึกว่ามันเกินคาดมากจากสิ่งที่เราคิดไว้อะครับแล้วก็ถ้าวันนี้โครงการดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีทีมหลังบ้านแล้วก็มีน้องๆนายอ้วนพี่ๆที่ช่วยเอ็นดูพวกเรานะครับที่จัดโครงการดีๆแบบนี้แล้วก็เขาเรียกอะไรพร้อมจะเดินไปพร้อมพวกเราตลอดเวลา
อืม ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงานนายอ้วนทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามาเจอกันที่ปั๊มปตท.
บ้านปางกว้าง
ใช่ครับบ้านปางกว้าง
เด็กยิ้มกว้าง <laughs>
คือมันมันมากเลยนะวันนั้นมันได้แบบลงไปเตะบอลกับน้องๆได้แบบไปนั่งชิงช้ากับเขาได้ไปนั่งอะไรนะม้าโยกได้ไปเป่าลูกโป่งได้แบบเออมันคือหลายมิติที่แบบบางทีมันเป็นความสุขสำหรับเราวัยเด็กด้วยซ้ำแต่มันแบบลืมไปแล้วอ่ะแต่พอวันนั้นเออมันได้รีมายหลายๆอย่างเออว่ามันแบบ มันอิ่มเอมดี
เออแต่ว่าช็อตที่นุ่นรู้สึกว่านุ่นประทับใจที่สุดนะ เป็นช็อตที่เราเห็นเด็กๆอ่ะ วิ่งไปกอด
เออ
ทีมนายอ้วนอ่ะ โหมันประทับใจมากเลยอ่ะแล้วก็แบบในกระทั่งเด็กเองวิ่งมากอดเราเรารู้สึกว่าแบบ เออมันแค่เนี้ยแหละ
ใช่แต่งานนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีแบบเพื่อนๆคอย support แล้วก็ทีมงานนะครับวันนี้ก็ของแต่ละอย่างมาก็มีนายอ้วนด้วยแล้วก็มีเพื่อนๆของนายอ้วนอีกเยอะแยะเลยที่ให้การ support แล้วก็ มีทีมงานนายอ้วนคิดแคมเปญดีๆคิดกิจกรรมดีๆไปเล่นกับน้องครับเพราะผมว่ามันมันเหมือนเราสามารถสร้างวันเด็กให้กับน้องๆในทุกๆทุกๆวันนะครับ